สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่านิทานให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเจ้าคาปิบาร่า ชื่อตอนที่ว่าหัวใจที่ชุ่มฉ่ำของคาปิบาร่าน้อยนะครับ จะเป็นยังไงกันนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปฟังในคลิปกันดีกว่านะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ มีคาปิบาร่าน้อยตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากะปิ กะปินั้นเป็นคาปิบาร่าที่อารมณ์ดีที่สุดในฝูง เช้านี้ดวงอาทิตย์เพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้า แสงสีทองอ่อนๆ ลอดผ่านแมกไม้ลงมากระทบหยดน้ำบนยอดหญ้า จนส่องประกายระยิบระยับราวกับเพชรเม็ดงาม กะปิบิดขี้เกียจยืดตัวยาว เขาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า เขาสูดมันเข้าเต็มปอด จมูกบานๆของเขาขยับฟุดฟิต รับกลิ่นดินชื้นๆ และกลิ่นดอกไม้ป่า วันนี้เป็นวันที่พิเศษมาก เพราะกะปิตั้งใจไว้แล้วว่า ทันทีที่ตื่นนอน เขาจะมุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำสีมรกต บ่อน้ำโปรดที่น้ำใสแจ๋ว เย็นเจี๊ยบ และมีร่มไม้บังแดดกำลังดี ในหัวของกะปินั้น ตอนนี้มีแต่ภาพของตัวเองกำลังกระโดดลงน้ำ น้ำเย็นๆโอบล้อมตัวเขา ขนสีน้ำตาลของเขาจะลู่ไปกับสายน้ำ เขาจะดำผุดดำว่าย ลอยตัวหงายท้องมองดูก้อนเมฆก้อนขาวๆ ลอยผ่านไปอย่างช้าๆ แค่คิด กะปิก็ยิ้มแก้มปริ หางสั้นๆของเขากระดุกกระดิกด้วยความดีใจ วันนี้แหละ ฉันจะแช่น้ำให้ตัวเปื่อยไปเลย กะปิพูดกับตัวเองอย่างร่าเริง ก่อนจะเริ่มออกเดินต่อแตะผิวปากเป็นเพลงเบาๆ ไปตามทางเล็กๆในป่า ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น สายตาจับจ้องไปทิศของบ่อน้ำ หัวใจอันพองโตของเขามีความสุขล่วงหน้าที่จะได้รับ ระหว่างที่กะปิกำลังเดินทำเพลงอย่างมีความสุข ผ่านดงเฟิร์นสีเขียวขจี ที่หูที่แสนไวของเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง จิบ จิบ เสียงนั้นเบาหวิวราวกับเสียงกระซิบของสายลม แต่มันไม่ใช่เสียงของนกร้องเพลงอย่างที่เคยได้ มันเป็นเสียงที่สั่นเครือและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว กะปิชะงักฝีเท้า หูของเขากระดิกเพื่อจับทิศทางของเสียง เขาหยุดผิวปากแล้วค่อยๆแหวกกอหญ้าสูงข้างทางออก สิ่งที่เขาพบคือ ลูกนกกระจิบตัวน้อยนิด ขนยังขึ้นไม่เต็มตัว กำลังซุกตัวสั่นเทาอยู่ใต้ใบไม้แห้ง ลูกนกตัวนั้นดูตื่นตระหนก ดวงตากลมโตเอ่อล้นไปด้วยน้ำตา มันคงพลัดตกลงมาจากรัง และตอนนี้มันก็ไม่รู้ทาง ไม่รู้จะไปทางไหน เจ้าช่วยหนูด้วย ลูกนกส่งเสียงร้องแผ่วเบาเมื่อเห็นหน้ากะปิ หนูหาแม่ไม่เจอ หนูหนาว และหนูกลัว กะปิมองลูกนกแล้วเงยหน้ามองท้องฟ้า แดดเริ่มแรงขึ้นแล้ว ช่วงเวลานี้คือนาทีทองของการเล่นน้ำของเขา ถ้าเขาเสียเวลาตรงนี้ แดดจะร้อนจัด และบ่อน้ำอาจจะเต็มไปด้วยสัตว์อื่นๆ จนไม่มีที่ว่างให้เขาได้นอนแช่อย่างสงบ ใจหนึ่งของกะปิก็ร้องบอกว่า ไป เถอะกะปิ
Here's some fresh water for you, little friend.
รีบ ไปเล่นน้ำดี กว่าเดี๋ยวไม่ทันนะ
You look very thirsty.
ความสุขรออยู่ตรงหน้าแล้ว แต่อีกใจหนึ่งของเขา เมื่อมองกลับมาที่ลูกนกตัวสั่นเทา เขารู้ดีว่าถ้าทิ้งเจ้าตัวเล็กไว้ตรงนี้ มันอาจจะไม่รอดพ้นกรงเล็บของนักล่า หรืออาจจะขาดใจตายเพราะความกลัว กะปินั่งคิด เขานึกถึงความเย็นฉ่ำของน้ำที่เขาโหยหา แต่แล้ว เขาก็นึกถึงความอบอุ่นที่ลูกนก ต้องการ
Here's some fresh water for you, little friend.
กะปิ
You look very thirsty.
หลับตาลง สูดหายใจลึกๆ แล้วเขาก็ตัดสินใจได้ว่า ความเย็นฉ่ำของน้ำน่ะรอได้ แต่ชีวิตน้อยๆนี้รอไม่ได้ ไม่ต้องกลัวนะเจ้าตัวเล็ก กะปิพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขึ้นมาบนหลังพี่สิ พี่จะพาเจ้ากลับบ้านเอง คาปิบาร่าน้อย ย่อตัวลงให้เจ้าลูกนกได้กระโดดขึ้นมาเกาะบนขนหนาๆของเขาอย่างทุลักทุเล เมื่อลูกนกเกาะแน่นดีแล้ว การผจญภัยเพื่อตามหา
Here's some fresh water for you, little friend.
บ้าน จึงเริ่มขึ้น
You look very thirsty.
แต่ทว่ามันไม่ง่ายเลย จากเดิมที่กะปิเดินตัวเปล่าปลิวลม ตอนนี้เขาต้องเดินอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ลูกนกตกลงมา แสงแดดที่เคยอุ่นสบายในตอนเช้า เริ่มเปลี่ยนเป็นเปลวแดดที่ร้อนแรง พระอาทิตย์เคลื่อนตัวขึ้นสูงตรงหัวพอดี มันเป็นเวลาตอนเที่ยงตรงสำหรับคาปิบาร่าที่รักความเย็นฉ่ำของน้ำ การต้องมาเดินตากแดดเปรี้ยงๆบนทางเดินแห้งๆ มันคือความทรมานไม่ใช่น้อยเลย เหงื่อเม็ดเล็กๆเริ่มซึมออกมาตามไรขน จมูกของกะปิแห้งผาก ลมหายใจเริ่มหอบถี่ขึ้น เขาเดินหอบแหก แหก แหก ทุกย่างก้าวเริ่มหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างทางกะปิเดินมาเจอลำธารเล็กๆสายหนึ่ง น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา เสียงน้ำไหลผ่านโขดหินดังซู่ซ่า มันช่างไพเราะสำหรับเขาเหลือเกิน กะปิยืนหยุดมองสายน้ำด้วยสายตาละห้อย ขาข้างหน้าข้างหนึ่งก้าวลงไปแตะน้ำ โอ้โห มันเย็นชื่นใจจนขนลุก แต่ว่าความคิดแวบหนึ่งแล่นเข้ามา ขอแช่น้ำสักหน่อยเถอะ สักนิดเดียวก็ยังดี แต่พอเขากำลังจะหย่อนตัวลง เขาก็รู้สึกถึงกรงเล็บเล็กๆที่เกาะแน่นอยู่บนหลัง และเสียงหัวใจดวงน้อยๆของลูกนกที่เต้นระรัว กะปิชะงัก เขารู้ว่าถ้าตอนนี้เขาลงไปแช่น้ำ ลูกนกบนหลังอาจจะจมน้ำหรือเปียกปอนจนหนาวสั่นได้ เขาถอนหายใจยาว ดึงขากลับขึ้นมาบนฝั่ง สลัดน้ำออก แล้วหันหลังให้ลำธารที่แสนเย้ายวนนั้น อดทนหน่อยนะกะปิ เขาบอกตัวเอง ความเย็นของน้ำหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แม่ของเจ้าหนูนี่สิ ป่านนี้คงร้องไห้หาลูกแย่แล้ว เขากัดฟันเดินต่อฝ่าเปลวแดดร้อนระอุ มุ่งหน้าสู่ป่าใหญ่ที่ต้นไม้สูงเสียดฟ้า กะปิเดินตามเสียงของนก และรอยทางที่พอจะเดาได้ จนในที่สุดเขาก็มายืนอยู่ใต้ต้นไม้ยักษ์ต้นหนึ่ง เนี่ร่มรื่นกว่าข้างนอก
Sweet dreams, little one, the fireflies will watch over you tonight.
มาก ทันใด นั้น เสียงร้องที่คุ้นหูก็ดังขึ้นมาจากยอดไม้ จิบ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 มันไม่ใช่เสียงแผ่วเบาแล้ว แต่มันเป็นเสียงร้องประสานกันของฝูงนก และเสียงกระพือปีกที่ดังใกล้เข้ามา แม่ของนกกระจิบตัวหนึ่ง บินโฉบลงมาอย่างรวดเร็ว ตามด้วยพ่อนกและพี่น้องอีกหลายตัว เมื่อแม่นกเห็นลูกน้อยปลอดภัยอยู่บนหลังที่กว้างใหญ่ของเจ้าคาปิบาร่า นางก็ร้องออกมาด้วยความดีใจสุดเสียง ลูกนกรีบกระโดด จากหลังกะปิ
Sweet dreams, little one, the fireflies will watch over you tonight.
โผเข้า สู่อ้อมปีกของแม่อย่างรวดเร็ว ภาพตรงหน้าคือความชุลมุนวุ่นวายแห่งความสุข ฝูงนกลุมล้อมกันเข้ามากอดกัน ไซ้ขนให้กัน ส่งเสียงแห่งความยินดีดังก้องป่า กะปิมองภาพนั้นอยู่เงียบๆ ความเหนื่อยล้าเมื่อครู่ดูเหมือนจะหายไปครึ่งหนึ่ง รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา เขาไม่ได้รอนกเหล่านั้นหันมาขอบคุณ เขาไม่ได้รอให้ผลไม้ให้เขา
Sweet dreams, little one,
ได้รับผลไม้หวานๆ
the fireflies will watch over you tonight.
หรือ รางวัลใด
Thank you for saving me, gentle friend.
ๆใน จังหวะที่ครอบครัวนกกำลังสวมกอดกัน กะปิก็ค่อยๆหันหลังแล้วเดินย่องออกมาอย่างเงียบๆ เวลาล่วงเลยมาจนถึงยามเย็น แสงแดดสีส้มอมชมพูเริ่มระบายเต็มท้องฟ้า กะปิเดินกลับมาถึงบ่อน้ำโปรดของเขาจนได้ ตอนนี้บ่อน้ำเงียบสงบ เพื่อนสัตว์ตัวอื่นกลับบ้านกันหมดแล้ว ผิวน้ำนิ่งสะท้อนเงาของก้อนเมฆสีหม่น กะปิที่เนื้อตัวมอมแมมจากการเดินทาง ค่อยๆหย่อนตัวลงไปในน้ำ
Thank you for saving me, gentle friend.
จอม ทันทีที่สัมผัสกับผิวน้ำ ความรู้สึกนั้นมันช่างวิเศษเหลือเกิน มันไม่ใช่แค่ความเย็นกาย แต่มันคือความโล่งใจ เขาไม่ได้เล่นน้ำอย่างสนุกสนานเหมือนดั่งที่ตั้งใจไว้ในตอนเช้า ไม่ได้กระโดดตูมตาม แต่เขาค่อยๆลงไป ลอยคออยู่นิ่งๆ ปล่อยให้สายน้ำโอบกอดร่างกายที่เหนื่อยล้ามาทั้งวัน แปลกจริง ทั้งที่ได้เล่นน้ำแค่นิดเดียว แต่ทำไมหัวใจของเขากลับพองโต
Thank you for saving me, gentle friend.
และมีความสุข มากกว่าวันที่เล่นน้ำทั้งวันเสียอีก ขณะนั้นเองมี ลมเย็นๆพัดมาเบาๆ ใบไม้ไหวเสียดสีราวกับเป็นเสียงกระซิบ และขนนกเล็กๆอันหนึ่ง ก็ปลิวมาตามลม ตกตรงหน้าของกะปิพอดี ราวกับเป็นจดหมายขอบคุณจากฟากฟ้า กะปิหลับตาพริ้ม ซึมซับความสุขที่อธิบายไม่ได้นี้ และแล้วเขาก็ได้เรียนรู้ความจริงข้อหนึ่งว่า การให้โดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ก็ทำให้หัวใจชุ่มฉ่ำได้ เหมือนน้ำใสๆในบ่อน้ำของคาปิบาร่าอย่างนี้เอง ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับนิทานของเจ้าคาปิบาร่าน้อย นิทานนี้ก็เป็นนิทานเรื่องเกี่ยวกับการให้นะครับ ให้โดยไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนนั่นเองนะครับ โอเค ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไง เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นนิทานอะไรเรื่องต่อไปนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอให้น้องๆทุกท่านหลับฝันดี มีความสุขมากๆนะครับ บ๊ายบาย